สนับสนุนการหลั่นล้าโดย ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมลัง พิเศษทุกสาขารับส่วนลดทันที 10%เพียงบอกว่าชมรายการ The Animal หลั่นล้า
เราก็จะมีในส่วนของสระว่ายน้ำซึ่งเป็นสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือนะคะแล้วก็
อืม ระบบน้ำเกลืออ๋ออย่างนี้ทานปุ๊บน้องหมาก็ไม่ต้องเป็นแล้วดิคะคอพอกอะไรเงี้ยเพราะว่าเค็มเลยดีพอดีเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เค็มเลยพอดี ก็คือระบบน้ำเกลือนี่คือจะช่วยในส่วนของไอเนี่ยค่ะบำรุงผิวหนังและเส้นขน
อ๋อฮะ
บางทีพวกสระคลอรีนทั่วไปเวลาเราลงไปว่ายสังเกตคือผมมันจะแห้งจะแข็งๆใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะก็คือน้ำเกลือนี่ก็คือจะช่วยเกี่ยวกับการรักษาเส้นขนให้ขนนุ่มด้วย
อื
นะคะก็คือน้องหมาที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังหรือผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็คือว่าถ้าลงไปว่ายเนี่ยก็คือตรงนี้ก็คือจะไม่มีปฏิกิริยาเกี่ยวกับผิวหนังอะค่ะ
ม อ๋อแล้วอย่างนี้ปกติเวลาที่เจ้าของเข้ามากับน้องหมาอะไรเงี้ยค่ะเขาลงไปได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ลงได้ค่ะ
อ๋อ
คืออยากว่ายน้ำกับน้องหมาได้เลยอืม
อืมน้องหมาขึ้นมาปุ๊บรักษาขนอะไรงี้คนขึ้นมาปุ๊บก็รักษาขนด้วยป่ะคะ
ค่ะ <laughs> ผิวเนียนเลยค่ะขาวออร่าเลย
อ๋อ ขึ้นมานี่ขนเขินนี่นุ่มเลยนะไม่เหมือนโดนคลอรีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมขนกระด้างอะไรเงี้ยอ๋อคนก็ลงไปได้เหรอคะแต่ว่าเราต้องบอกกันก่อนไหมคะหรืออยู่ดีเคยมีไหมคะที่เจ้าของนึกจะลงก็ลงไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ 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 ยังไม่ ค่ะใช่ค่ะ คือทางเจ้าของต้องแจ้งก่อนค่ะว่าจะลงเผื่อบางทีเราก็จะดูว่ารอบนั้นเนี่ยมีน้องหมาที่เป็นน้องหมาพันธุ์โตหรือเปล่าแล้วน้องเจ้าของเอาน้องหมาพันธุ์เล็กมาบางทีลงด้วยกันคือก็ไม่เหมาะสมอะค่ะ
อ๋อฮะ อื ม แล้วอย่างไอ้เจ้านิ่งๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยว่ายน้ำเลยเพราะปกติตอนที่เขามาทำรายการเนี่ยเขาก็ยังเด็กเล็กนักเราก็ไม่มีเวลาที่จะเอาเขาไปสระมีครั้งนี้ค่ะได้มีโอกาสมาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะพาเขาเนี่ยลงว่ายน้ำแต่กันกลัวอย่างเดียวว่าเขาจะไม่ลงอะสิทำยังไงดีอะคะ
ค่ะ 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 ก็เรามีเจ้าหน้าที่ค่ะ
อืมที่จะคอยขู่กรรโชกให้เขาลงแน่ๆ
เจ้าหน้าที่แล้วมี ไม่ค่ะไม่ค่ะคือ <laughs> ที่นี่คือเราไม่บังคับน้องหมาค่ะไม่แบบว่าอุ๊ยว่ายไม่เป็นโยนลงตุ้มเดี๋ยวว่ายเป็นอย่างเหมือนที่แบบผู้ใหญ่สอนเด็กๆอย่างนั้นไม่ใช่คือว่าเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะก็คืออันดับแรกคือถ้าเขายังไม่คุ้นเคยสระยังไม่เคยลงใส่ชูชีพแล้วก็วิ่งเล่นรอบสระไปก่อนคือสร้างความคุ้นเคยแล้วก็
อือฮึ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ อืม
ค่อยๆให้น้องเขาสัมผัสน้ำ
อือฮึ
นะคะว่าเนี่ยนี่ที่นี่คือน้ำคือสระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็คือเราก็ค่อยๆพาเขาลงอะค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ค่ะ
กลัว เขาจะไม่รู้จักคำว่าสระดิคะนึกว่าเป็นชามน้ำใบใหญ่อะค่ะ
ค่ะลงไปก็
พอลงไปปุ๊บเลียแผลบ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 เสร็จแล้วก็วิ่งขึ้นฝั่งอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เวลาที่นี่เปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงคะ
9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นค่ะ
สถานที่ตั้งอยู่แถวไหนคะ
อยู่บนถนนราชพฤกษ์ค่ะหลังโฮมเวิร์คค่ะ
ค่ะ ก็จะมาเจอ Cotton Dog Resort and Care แคร์น้องหมาทุกตัวนะคะยกเว้นนิ่งๆที่เราจะไม่แคร์อีกต่อไปแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนิ่งๆว่ายน้ำอาจจะดีขึ้นก็ได้ลองดูไหมค่ะ
งั้นเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าลงสระเลยนะมีชูชีพคนไหมคะ
ค่ะ ชูชีพคนเอาไหมคะมีห่วงยาง
โอเคดีเลยมีจริงป่ะคะ
<laughs> ค่ะ <laughs> มีจริง
ถ้ามีจริงขอหนึ่งเลยแล้วก็ขอพี่บอดี้การ์ดหล่อๆแบบ
อืม
พูดจาแบบไม่ค่อยชัดสักคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
<laughs> แต่พูดจาเป็นต่างชาติสักคนหนึ่งนะคะโอเค
เป็นต่างชาตินะคะต่างชาติได้ <laughs> ค่ะ
โอ้ยเห็นน้องเขาอาบน้ำเพลิดเพลินเลยนะคะ มีแบบสไตล์กระจกสามารถมองทะลุปรุโปร่งได้เลยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่บ้างนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลงสระน้ำกัน ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นกางเกงในรอสโซ่ก่อนนะฮะ แล้วข้างบนก็เป็นบราไปนะฮะ เตรียมตัวดูให้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะลงน้ำพร้อมกับเจ้านิ่งๆ ส่วนเจ้านิ่งๆจะแต่งตัวไปเลยฮะขนม แค่นี้เนาะเป็นเปลือยไปนะฮะ กางเกงในลอสโซ่ขอบยางขึ้นราด้วยนะฮะ อ๋อต้องล้างตัวก่อนนะคะ อ๋อ เพราะว่าเขามีแบคทีเรียเยอะใช่ไหมคะ ไป ล้างตัวแถวไหนคะ ด้านใน โอ้ยพาหนูไปไหนคะ พาหนูไปล้างตัวก่อนนะคะ โอ้ ที่ล้างตัว ขณะที่ล้างตัวยังเป็นสไตล์ open air เลยนะฮะ ก็คือสามารถดูออกไปว่า อุ้ยนั่นสนามหญ้าเขียวๆ มีล้างตรงล้างตัวกันแถวนี้ อันนี้มีฆ่าเชื้อด้วยไหมคะ อุ้ยตกใจนะคะ พี่ฉีดอีกที <laughs> ยกขาออกสไตล์รังเกียจน้ำนะคะ เพราะปกติอยู่บ้านนี่ไม่เคยอาบน้ำเลยนะฮะ โชว์หน้าหน่อยลูก อุ้ยดูหน้าตาแบบว่ากลัวมากแล้วนะฮะ น้ำล้างตัวลูกไม่ใช่น้ำมนต์ ปกติต้องล้างทุกตัวไหมคะ ต้องล้างทุกตัวเนาะ พี่ไม่ต้องเขินอายนะคะ โด่งดังกันทุกคนเลยนะคะ ที่ Cotton Dog เนี่ย <laughs> เสร็จแล้วเหรอคะ คือว่าที่เราพาเจ้านิ่งๆเนี่ยมาฝึก ทักษะในการว่ายน้ำเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปที่ต่างจังหวัดบางครั้งเราอาจจะมีให้เขาแบบลงไปว่ายน้ำบ้างอะไรเงี้ย เราก็อยากให้เขาเป็นตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะว่าถ้าเกิดเขาโตขึ้นเขาจะได้ไม่กลัวนะคะ เจอน้ำก็กระโดดลงไปเลย โอ้ยมีความสุข เราก็เลยพาเขามาฝึกว่ายน้ำที่นี่ค่ะ โอ้โห เก๋ๆอ่ะ นิ่งๆ จะลงน้ำให้ลูกสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยฮะ ความรู้สึกบรรยายไม่ได้นะฮะ เพราะว่านิ่งๆ หลอนแล้วนะคะ อุ้ยว่ายได้เนี่ย ภูมิใจ ภูมิใจ อ้าวพี่ทำไมเขาว่ายขึ้นนะคะ ตุ๊ปะตุ๊เป๋เลยนะ ป๋อมแปม ป๋อมแปมเลย เก๋ๆ หน้าตาหาฝั่งขึ้นตลอดเลยนะคะ โอ้ลูกลูกอุ้ยว่ายลูกจะขึ้นฝั่งทำไมว่ายไปว่ายออกไป เนี่ยนะโอ้ตายแล้วสงสารไม่รู้พาลูกมาว่ายน้ำออกกำลังกายหรือพามาทรมานนะฮะ หน้าตานี่ตกเป็นสภาพหมาขี้เหร่แล้วนะคะตอนนี้ ช่วยหนูด้วยค่ะ daddy ค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะ daddy หนูอยากขึ้นจังเลยค่ะ